สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางนะคะตำลาวนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้ปั๊บเลยนะคะ จะเข้าจะหลุดนะคะ ไม่มีลีลาให้ไวเหมือนเดิมนะคะ แต่แอดก็ปล่อยตามคิวเด้อค่ะ ปล่อยตามคิวค่ะทุกคน <laughs> ช่องนี้คิวทองนะคะ แต่ของอาจารย์ที่ให้ก่อนปล่อยก่อนแน่นอนนะคะ ปล่อยก่อนคลิปอื่นเลยนะคะ ทุกคน เอาคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อบางครั้งนะคะแอดเออสะกดนะคะอักขระนะคะผิดนะคะ ก็ขออภัยเด้อค่ะลิ้นมันแข็งค่ะ เอาบางบางทีอันเว้าเลยอาจสิคีนหูนั่นไหม <laughs> ขออภัยจริงๆนะคะ ขออภัยเนาะเอาใส่ใจตัวเลขนี่นะเฮานะคะ สะกดผิดอะไรผิดก็ก็ขออภัยเด้อจ้ะอ่า ห่วยแอดจบปสี่ก็เอาเถอะ <laughs> เอาไก่แรกออกค่ะ หยอกหยอกนะคะ ทุกคนเด่นนะคะของอาจารย์นะคะ งวดที่ผ่านมามันออกนะคะเก้าห้าศูนย์สามนะคะเก้าห้านะคะ ซึ่งน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วแบบ โอ้ย ออกไกลๆสองศูนย์หน่อยก็ได้ เอฟ ซี บอกนะคะ โอ้ยเป็นตัวสั่งค่ะ จะมีสองเก้ามีสองศูนย์มันมานะคะเก้าห้าแล้วก็สองศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะก็ขออภัยเด้อหลุดนะคะแอดก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะหวยออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็ให้แนวทางปั๊บนะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ ดูแนวทางกันอย่างมีสติค่ะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อห้าบาทสิบบาทพอได้ค่าปนค่าเจียวเนาะจ้ะอ้าวลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ อาจารย์ก็จะ ตัวเน้นให้เนาะตัวเน้นให้น่าเสียดายนะคะ น่าจะแบบว่าอีกสักวันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอีกสักวันหนึ่งนะคะ ได้ได้มาสามงวดติดนะคะ เอฟ ซี ได้มาสามงวดติดนี่ไม่เกินจริงนะคะ ทุกคนนะคะ เสียดายนะคะ โอ้แต่ว่าก็เด่นจริง ๆนะคะหนึ่งสองและหนึ่งอาจารย์ปัญญาก็ชนกันกับหลานนะคะก็ยังว่าถือเข้าล็อกกินนะคะ ก็อันตรายอยู่นะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเอ็ดกับวายุนะคะ อันตรายกับซีเอสแนวใดเนาะใจมันหลักนะคะแปดไม่มีสักตัวเลยนะคะแปดหายเลยนะคะโอ้ยแอดเชื่อว่าต้องมีแต่คนแบบกันเลขวันที่กันทั้งนั้นเลยนะคะ แอดก็เช่นเดียวกัน <laughs> แอดก็เส้นเดียวกันค่ะ ดักเบิ้ลดักหามดักไว้เมิดนะคะ ดักไว้เมิดเอาได้กันอยู่บ่ค่ะมานกันอยู่บ่เนาะก็มีหลายแนวทางนะคะที่เข้านะคะ มีหลายแนวทาง หลาย ๆ ท่านก็โชคดีกันไปนะคะ กันนู่นกันนี่นะคะ ช่องของแอดนะคะ พกดวงมาเยอะๆนะคะ บางทีก็ใช้เซนส์ตัวเองนะคะ จับเองจับสูตรนั้นผสมสูตรนี้นะคะ เอาไปสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะคะ ปรับเปลี่ยนได้หมดทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะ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 ขนาดนั้นก็ได้นะคะ ถ้าเราแบบมองแล้วแบบว่าข่อยคือบ่มักตัวนี้แท้เนาะจังซั่นก็อ้าวก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิเฮ็ดเอาแล้วเนาะจ้ะเนาะบางท่านก็ เอาหมุนใหม่ค่ะ หมุนใหม่เฮ็ดใหม่นะคะ ก็โอเคค่ะแล้วแต่มักเนาะแล้วแต่มักนะคะ แต่เสียดายอยู่จ้ะแต่เสียดายเนาะอ่ะสู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อนี่ก็แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านไหนที่ได้นะคะ แอดก็ดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็อ่านี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้แนวทางของช่องเราปังๆอีกนะคะ รวมพลังใจกันนะคะ แต่ว่างวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เลขก็คนละทิศคนละทางก็เตือนกันอยู่ได้พากันเตือนกันอยู่นะคะ แอดก็ <laughs> เอ่อเท่าทุนนะคะ เกือบเกือบบ่เหลือค่ะ เกือบบ่ได้ค่ะ เกือบบ่รอดนะคะ เพราะว่าได้เลขธูปช่วยชีวิตแล้วก็สูตรเราเก้าห้าก็ชนกันเยอะเนาะอ่าเก้าห้าก็ชนกันเยอะอ่ะไม่เป็นไรสู้กันต่อนะคะ นักรบก็อย่างนี้แหละค่ะ มีได้มีเสียนะคะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ทุกคนเนาะแต่ก็อยากให้เข้าทุกงวดเด้ <laughs> อ่ะงวดนี้แหละค่ะ สู้ๆวันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ปราบเซียนนะคะโอ้อันตรายก็วันศุกร์อยู่บ่เนาะเป็นวันโกนนะคะห่วยพวกเขาแพ้วันโกนบ่จ้ะแพ้วันโกนเนาะแต่ว่านะคะ แต่สองโอ้เลขสองนี่ดังคักเด้ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ไม่มันลบมันหนีเนาะหนีแปดด้วยแหละค่ะ หรือว่ามันจะออกตามตูดเราหรือเปล่านะคะหลอยนะคะ จะหลอยตามตูดเราเนาะทุกคนนะอ่ะช่องของแอดนะคะ มีทั้งเลขธูปสูตรล้านนะคะ สูตรแอดนะคะ มีบนเป็นบนมีล่างเป็นล่าง มีหลักร้อยให้นะคะ มีทุกสูตรนะคะ เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ เอาอย่าฝ่าอันยกเลิกติดตามเด้อจ้ะเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะพาปังก็ได้นะคะสามตัวแตกอาจารย์พาแตกสามตัว เม็ดเดียวทำยังไงดูห้วยเดี๋ยวสิบ่ได้นะหมู่เพิ่นได้จ้ะมันก็เป็นธรรมดาเนาะสูตรนะคะ สูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนนะคะเฮากับไปกันอย่างมีสตินะคะ สตินะคะ แต่ว่าเวลาถูกแล้วมันก็ยามใจเนาะทุกคนเนาะมีแต่สิอัดอย่างเดียวเลยจ้ะเป็นเหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนกันอ่ะสู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยเด้อผิดพลาดตรงไหนแอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากเอ็นดูช่องหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเยอะๆเนาะทุกคนเนาะอ่าผิดพลาดมองได้ก็ตักเตือนกันได้ค่ะ ตักเตือนกันได้นะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ พยายามปรับปรุงเด้อแต่ก็ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ช่องของเราเนาะเออทุกคนนะคะ นี่เนาะนี่นะคะตำลาวนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะตำลาวของอาจารย์ปัญญาเด่นนะคะ เด่น เก้าสิบ ค่ะวันจันทร์นะคะที่ สิบเอ็ดอ่ะเอาไหมเนาะตำลาวของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดวันจันทร์นะคะที่ สิบเอ็ด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนเด่นให้ไปที่ เก้าสิบ ค่ะ งวดนี้อาจารย์ฟันขาดแล้วนะคะ ฟันบ้าโลดนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคะ ให้กันเบิ้ลทุกคนอุ้ยสิบเอ็ดเอาอีกแล้วค่ะเลขวันที่ตัวเฮาอีกแล้วแมนบ่ล่ะสิบเอ็ดนะคะทุกคนนี่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเดือนแปดนะคะทุกคนว้ายอาจารย์ให้กันเบิ้ลเลยค่ะเก้าเก้านะคะอาจารย์ฟันเก้านะคะให้กันเบิ้ลเก้าเก้าทันทีเลยค่ะมาดูชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวสองเก้าสามเอ่อสองเก้าห้านะคะเอ้ยเอาใหม่สองเก้าสาม สองเก้าห้านะคะ สองศูนย์สาม สองศูนย์ห้าห้วย หวยสองศูนย์ห้านะคะงวดก่อนนี่ เอฟ ซี เห็นแล้วสิบ่เจ็บใจบ่ค่ะอัดหนักจัดหนักจัดเต็มมากหลายว่าซั่นโอ้ยงวดก่อนแอดเห็นคนไปห้าสองศูนย์เยอะเยอะๆนะคะแต่เสียตาสุยกันเนาะแต่เสียดายเนาะ ข่อยคือบ่แนม <laughs> ข่อยคือบ่แนมเลย อีซอยไปยากแต่น้ำแปดคุณค่ะกับเลขเบิ้ล เอามาดูตัวเน้นอาจารย์นะคะตัวเน้นขอเพิ่มอีกสองชุดนะคะทุกคนถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อจ้ะอาจารย์ก็ทำตามสูตรให้นะคะทำตามสูตรให้เนาะชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะทุกคนนะคะสูตรอาจารย์เป็นบนล่างนะคะสูตรอาจารย์บนล่างค่ะทุกคนจัดไปโหลดค่ะ มากกะอัดโหลดค่ะบ่มากกะพาน เอามาดูนะคะชุดเน้นของอาจารย์นะคะเก้าสาม เก้าห้านะคะศูนย์สาม ศูนย์ห้าซึ่งเป็นตัวเดิมนะคะทุกคน หวยหวยสิออกตัวเก่าบ่อ้าวไม่แน่นะคะมาดูสถิติวันจันทร์เดี๋ยวแอนให้ดูก่อน ดูสถิติวันจันทร์ไปตะคือบ่ว้ยออกตัวเดิมบ่อยนะคะไม่แน่นะคะวันจันทร์นะคะเดี๋ยวเบิ่งขออนุญาตเบิ่งสติสตังก่อน ขอว้ายสามศูนย์มันออกอยู่ด้วยนี่ทุกคน โอ้เป็นตาย่านอยู่จ้ะ เอามาดูสติสตังนะคะมาดูสติสตังวันจันทร์กันนะคะทุกคนนี่สติวันจันทร์นะคะ โอ้ นี่นะคะทุกคนนะคะสองสี่สองแปดสองอ๋องวดก่อนนี่มันออกเลขมงคลนะคะออกเลขมงคลเนาะก็วันธรรมดานะคะวันจันทร์มีเบิ้ลนะคะโอ้มีเบิ้ลอยู่ด้วยจ้ะ วันจันทร์มีเบิ้ลนะคะทุกคนนี่มันไม่เบิ้ลวันศุกร์มาเบิ้ลวันจันทร์โอ้เอาอีกแล้วเบิ้ลข่อย ต้องดักเบิ้ลอีกแล้วข่อย เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะนี่เด้อตามนี้เนาะเราก็มาดูของอาจารย์มีสามศูนย์อยู่ค่ะหวยมีสิทธิ์อยู่เด้อเนาะ มีสิทธิ์บ่แม่นสิออกตัวเก่าอยู่บ่ค่ะทุกคนนะคะอ่าลองดูนะคะเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะโอ้ยบ่มักไผสิมาติดตามแอดเออแม่นความเจ้าหั่นค่ะบ่แม่นเฮาก็เว้าไว้เนาะค่ะก็เว้าตามที่เขาพาเว้าเนาะก็คำพูดเดิมๆนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็บ่มีหยังสิเว้าเนาะ <laughs> มันบ่มีหยังสิเว้าเด้ค่ะอ่าท่านที่แบบว่าอ่าอยากมอบน้ำใจนะคะหรือเอ่อกำลังใจให้อาจารย์นะคะตามนี้เลยนะคะทุกคนตามนี้เนาะตามนี้เนาะของอาจารย์นะคะของอาจารย์เนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่นะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะแอดก็ขอบคุณน้ำใจแทนอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ เอฟ ซี เอ่อสนับสนุนมานะคะมอบน้ำใจให้อาจารย์เนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆขอบคุณนะคะ ขอให้ปังอีกค่ะ ขอให้ปังอีกนะคะ ช่องของเราไม่ได้บังคับอะไรเลยค่ะ แล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะคะอันเดี๋ยวสีเมื่อวานเก็บงงเก็บงูช่องเราให้ฟรีค่ะ แต่ว่านะคะช่องของแอดนะคะ จะร่วมกิจกรรมกับ YouTube อยู่นะคะ เนี่ยแหละค่ะของอาจารย์ปัญญา อย่างเช่นอาจารย์ปัญญามาวันเสาร์ใช่ไหมคะเอ้ยอาจารย์ให้ตั้งแต่หลังหวยออกแอดอัดคลิปวันเสาร์นะคะแอดอัดคลิปวันเสาร์ใช่ไหมคะแอดก็จะคิดว่าแอดแอดคิดว่าแอดจะปล่อยเย็นวันเสาร์ใช่ไหมคะเย็นวันเสาร์เนาะแอดก็คิดว่าแอดจะปล่อยเย็นวันเสาร์ทุกคนนะคะแอดก็ทำคลิปไว้นะคะ แล้วแอดก็โหลดไปค้างไว้ใน YouTube นะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะแอดไม่รู้ว่าจะโหลดถึงกี่โมงนะคะ ถึงจะโหลดคลิปนี้เสร็จนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะตีสามตีไหนเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะเอ่อเน็ตตายนะคะ เน็ตตายวุ่นกันทั้งบ้านเลยนะคะ เน็ตตายบาดนี้ อันนี้ก็ใช้เน็ตไอ้นี่นะคะซื้อเน็ตใหม่ค่ะบาดนี้ก็โทรบอกช่างเขาแล้วล่ะค่ะ โทรบอกช่างเขาเขาก็ไม่รู้จะมาวันเย็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ยังไง มันมันติดวันหยุดอะค่ะ แอดก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ นี่ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็โหลดคลิปไว้นะคะ โหลดโหลดไว้นะคะ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนก็ไปค้างไว้ใน YouTube นะคะ ท่านที่อยากรับชมรับฟังก่อนใครนะคะ ก็ไปดูในเอ่อก็ไปไปไปติดต่อกับ YouTube ได้นะคะ อันนี้รายละเอียดแอดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ทุกคนเขาให้กดอันร่วมกิจกรรมยังแอดก็ร่วมไปจังสันล่ะค่ะ ทุกคนเออบางทีก็ทำตามเขาบางทีก็ไม่ได้ทำตามนะคะแล้วแต่อารมณ์ค่ะอ่าแอดก็เอาเหมือนเอาคลิปไปค้างไว้นะคะ พอเวลาถึงเวลาปล่อยนะคะ ที่แอดจะปล่อยคลิปเนาะแอดก็ไปกดปล่อยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เน็ตเยอะนะคะ เพราะว่าแอดใช้เน็ตบ้านนะคะ แอดไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ อยู่แต่บ้านนะคะทำธุรกิจพันล้านนะคะ <laughs> ไปอยู่แต่แถวไปแถวทุละนะอันไล่สดทุละค่ะพุละแถวแถวพุละค่ะ แถวไล่สดเอ่อแถวยุโรยุโรปพุละค่ะ <laughs> ทำธุรกิจพันล้านค่ะทุกคนทำธุรกิจพันล้านไม่ได้ไปไหนนะคะ เราใช้แต่เน็ตบ้านอย่างเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีพายุพายุอะไรมันก็โอ้แต่ว่าฟ้าที่นี่แรงนะคะ ทุกคนเนาะเออนี่แหละค่ะแคปกันแล้วบอกนะคะแอดก็เลยนี่แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้จะโหลดเสร็จกี่โมงนะคะ โอ๊ยไปแล้วเดี๋ยวคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวโหลดไม่ได้นะคะ ก็จะโหลดไว้นะคะ โหลดตอนเที่ยงรอดูซิมันจะโหลดเสร็จกี่โมงนะคะ เมื่อคืนนี้ก็กว่าจะโหลดเสร็จนะคะ <laughs> ถึงหกโมงเช้า โอ้ยแอดเราแบบ <laughs> ที่จริงว่าจะไม่ได้ลงแนวทางพวกฮานอยรัฐบาลไทยอะไรอย่างเงี้ย โชคดีนะคะ ที่มีรัฐบาลไทยค้างไว้นะคะ ค้างไว้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนาะ โชคดีเลยค่ะ แอดก็ปล่อยทยอยปล่อยนะคะ ทยอยปล่อยคลิปเก่าก่อนนะคะ คลิปใหม่นะคะ ก็ก็ค่อยๆทยอยทำนะคะ เพราะไม่รู้จะอัดคลิปได้กี่โมงเนาะ อัดคลิปมันอัดคลิปไว้ได้ค่ะ แต่ไม่รู้จะโหลดได้กี่โมง โหลดเสร็จกี่โมงนะคะ แต่ซี่ตัวแน่ค่ะจ้ะ บ่แม่นเขาลักเสาอันบ่แม่นเขาลักสายอันสัญญาณอีกแล้วบ่จ๊ะอ้าวตีสามเมื่อคืนน่ะทุกคนแบบ เฮ้ยเน็ตเข้าไม่ได้ว่ะโอ้โหเซ็งเลยนะคะลุ้นดาวปกเสร็จโอ้เอาทุกคนไปแล้วค่ะโชคดีนะคะก็ขอบคุณแม่ๆนะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะและก็ทุกกำลังใจเด้ออ่าผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะทุกท่านบางทีอาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะก็จะพยายามปรับปรุงไปนะคะแอดอัดเสร็จแอดก็ลงเลยนะคะทุกคนไม่มีตัดตรงตัดต่อนะคะทำไม่เป็นนะคะบางทีนะคะถ้อยคำที่ใช้นะคะก็จักเว้าอีหยังไปแน่ล่ะก็ลืมเนาะเออถ้าสะดุดหูยังไงก็ขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> จักแม่นเว้าหยังไปแน่ล่ะแต่ละคลิปเนาะอันสิบยี่สิบนาทีก็จักเว้าแม่นหยังหาแต่แนวเว้าเนาะจ้ะเนาะผิดพลาดตรงใดก็กราบขอโทษขออภัยไปแล้วค่ะโชคดีนะคะขอให้อาจารย์มาตัวเน้นนะคะมาตัวเน้นมาสามตัวแห่งดีเนาะจับตามองค่ะห้าศูนย์สองเอ้ยไอ้สองศูนย์ห้าเนาะสองศูนย์ห้าไม่แน่อาจจะตามตูด เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีได้จ้า